ลึกลงไปใต้ผืนน้ำแม่น้ำโขงที่เงียบสงบและนิ่งสนิทในยามค่ำคืน มีบางสิ่งที่ไม่เคยหลับไหล เรื่องเล่าของชาวบ้านริมฝั่งน้ำยังคงสะท้อนผ่านกาลเวลา ว่ามีเมืองลับซ่อนอยู่ใต้น้ำ เมืองของพญานาค สัตว์กึ่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในความเชื่อของชาวอีสานและลาว คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ลำน้ำ รูปร่างเป็นงูยักษ์ มีเกล็ดเป็นประกายทอง บางตนสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ตำนานเล่าว่า พญานาคมีหลายตน หลายเผ่าพันธุ์ ตนที่โด่งดังที่สุดคือพญาศรีสุทโธ ผู้ครองเมืองบาดาลในคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี ที่เชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกนาค คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันว่า หากมีบุญญาบารมีมากพอ อาจได้เห็นทางเข้าสู่เมืองบาดาล ทางนั้นจะไม่เหมือนถ้ำหรืออุโมงค์ที่เปิดขึ้นเฉพาะเวลาและสถานที่ บางคนเคยเล่า ว่าเคยเห็นวังทองคำใต้น้ำเหมือนเป็นภาพหลอน เมื่อทุกอย่างเงียบสงัด แม่น้ำจะเคลื่อนไหวผิดปกติ เหมือนบางสิ่งใต้ลำน้ำกำลังตื่นขึ้น ทุกปีในวันออกพรรษา ลูกไฟสีแดงจะลอยขึ้นจากแม่น้ำโขง ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีต้นทางที่จับต้องได้ พุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วสลายหายไป ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือการถวายไฟของพญานาคแด่พระพุทธเจ้า บางคนยืนยันว่าเคยเห็นกับตา บางคนก็เชื่อว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัด ทุกวันนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากไปบวงสรวงพญานาคที่คำชะโนดขอโชคลาภขอฝน ขอความรัก บางคนบอกว่าฝันเห็นพญานาคแล้วถูกหวย บางคนบอกว่าเห็นรอยเลื่อยขนาดใหญ่ริมน้ำในคืนที่ไม่มีใครควรออกมา แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยน แต่วิญญาณแห่งลุ่มน้ำโขงดูเหมือนจะยังคงอยู่ พญานาคเมืองบาดาลเป็นแค่ตำนานหรือความจริงที่ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผย บางครั้งความลับไม่ได้ถูกปิดบังไว้ แต่มันถูกซ่อนใต้กระแสน้ำเงียบที่เรามองข้ามมันทุกวัน